สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะอ่ะ วันนี้ว่ากันถึงเรื่องดวงตาทิพย์ล้วนๆเลยนะ ก็มาจนถึงตอนที่สี่แล้วนะคะ ก็จะเป็นดวงตาทิพย์ของเหล่านาคราชทั้งหลายนะคะ เอ่อ เหล่านาคราชนี้ ส่วนใหญ่ดวงตาเขาจะเป็นดวงตาของพญานาคราชนะคะ พญานาคราช ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเขียว สีชมพู แล้วก็สีน้ำเงินนะคะจุดเด่นของเขาเลยเนี่ยคือเขาจะมีส่วนหางนะคะ หางที่คล้ายๆงูหางสั้นๆนะคะ หางจะเป็นยึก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 เหมือนคุณเคยเห็นพญานาคที่ที่ที่ครีบข้างบนน่ะ ครีบข้างบนนะคะ เออ ลักษณะจะเป็นแบบนี้แหละ แล้วครีบเขาจะขยับไปมาได้นะ หน้าตาน่ารักน่ารัก จักกะจีมากเวลาเขาขยับตาเนี่ย ตอนที่ตอนที่แม่หมอนี่จะมีดวงตาของศรีสุโธนาคราชอยู่นะคะ ศรีสุโธนาคราชจะเป็นสีน้ำเงิน มันก็จะเป็นหางตาตาเขาจะ โอ้ดูมีอำนาจมากนะคะ ตาดุตาดูมีอำนาจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตาเขาพ่นไฟออกมาได้ด้วยนะคุณ มีมีมีเขาเรียกว่าไฟโลกันอะไฟโลกันล้อมรอบได้ด้วยนะ จะบอกให้ ตาของศรีสุโธนาคราชเท่นี่ มีอะไรที่แม่หมอไม่อีกไหมเนี่ย ไม่มีอีกไหมเนี่ย ก็มีนะ มีทุกตาแหละ มาค่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าคนที่มีดวงตานาคราช ออร่า ออร่าดวงตานาคราชเนี่ย ดวงชะตาชีวิตคุณนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่เนี่ยเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ต้องเน้นย้ำตรงนี้นะ ดังนั้นก็เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ดูไว้เพื่อประดับความรู้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ แม่หมอไม่ใช่ผู้รู้ครอบจักรวาล แต่แม่หมอเอาสิ่งที่แม่หมอรู้ แม่หมอเห็น แม่หมอมีเนี่ยมาเล่าให้ฟัง เอ่อ ไอตาสีแบบเนี้ยแม่หมอมีหมด เต็มไปหมด ฉี่เยอะแยะไปหมดจนไม่รู้ว่าตาไหนเป็นตาไหนทำอะไรบ้าง โอ้ยวุ่นวาย มา แล้วมาดูของคุณดีกว่าค่ะ คนที่มีตานาคราช คนที่มีตานาคราช พญานาคราชเขาจะเป็นผู้เปิดดวงตาให้คุณเองนะคะ คุณไม่ต้องให้มนุษย์คนไหนมาเปิดตาคุณนะคะ เขาเปิดตาคุณไม่ได้ ต้องเป็นองค์ของคุณเท่านั้น และ สิ่งที่จะนำปฏิบัติไปให้คุณเปิดตาทิพย์ได้ก็คือการนั่งทำสมาธินะคะ ไม่ใช่อยู่ดีให้ใครสักคนมันเปิดตาให้คุณเปิดไม่ได้หรอกค่ะ นอกจากเปิดไม่ถูกและตาถูกปิดไปถาวรไม่พอ อาจจะได้ผีมาด้วยนะคะ ระวังเอาไว้นะ สองถ้วยนะ เรา นาคราชเนี่ย สองเหรียญ ชีวิต มันเหมือนเป็นวิบากกรรมในเรื่องของความรักนะ วิบากกรรมในเรื่องของความรัก วนเวียนอยู่แต่ในเรื่องของความรักนะคะ The Chariot อ่า Knight of Pentacles ความรัก การเงิน การเดินทางนี่ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นาคราชเนี่ย เขาก็เลื้อยไปเรื่อยๆนะ เลื้อยไปเรื่อยๆ ก็สถานที่ก็ไปเรื่อยๆไง ชีวิตก็อยู่ไม่นิ่งอะค่ะ ชีพจรรองเท้า ก็พอๆกับพระธุดงค์ พระอรหันต์ไม่ว่าจะครุฑไม่ว่าจะนาคไม่ว่าจะใครก็ตามนะเอาเป็นง่ายๆว่าคนที่มีตาทิพย์อะ ไม่ได้อยู่เนี่ยอยู่นิ่งทั้งนั้นแหละนะ ไม่ว่าจะตาไหนก็ตาม โยกย้ายเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาชีพจรรองเท้านะคะชีวิตก็เป็นเสมือนกับญาติสนิทของผีตองเหลืองนะคะ อย่างแม่หมอเนี่ยก็ย้ายบ่อยที่สุดก็สามเดือนย้ายสี่รอบ ย้ายจนหลังจะหักคุณ ย้ายทุกรอบนี่คือย้ายบ้านนะคะย้ายแบบย้ายจริงๆย้ายทุกอย่างเข้าของไม่ใช่ไปแต่ตัวนะคุณ ย้ายแล้วโคตรเหนื่อยนะชีวิตคุณจะต้องแบบว่า โยกย้ายเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาชีวิตจะต้องมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณจะต้องปรับอารมณ์ของตัวเองใหม่ชีวิตจะต้องมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คำว่าพลิกผันเปลี่ยนแปลงคือชีวิตจะต้อง กล้าที่จะออกจากจุดจุดเดิมเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายไปเริ่มจุดจุดใหม่เสมอนะคะสาเหตุที่มันเคลื่อนย้ายเพราะอะไรล่ะเพราะว่าตรงนั้นมันตันไง มันถึงตันตันมันไปต่อไม่ได้มันก็เลยต้องย้ายเออลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยชีวิตเดินทางตลอดเวลาชีวิต ก็ นาคราชเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย สมรภูมิรัก สมรภูมิการเงิน มันคือสมรภูมิในชีวิตของคุณยังไงก็ไม่รู้ หนีไม่พ้นเรื่องของรักและเรื่องของการเงินการเงินเนี่ย ลำบากเนอะ เออมีมาใช้ไปมีมาใช้ไปจับจ่ายตลอดเวลา คุณเป็นคนที่มีเงินมีทองเข้ามาตลอดเวลานะแต่ก็มักจะจ่ายตลอดเวลาเหมือนกัน มักจะมีมาเพื่อ เพื่อผู้อื่น นาคราชเนี่ยส่วนใหญ่ลงมาเนี่ย คือลงมาต่อบุญนะคะ อืมเหมือนกับว่า หมดบุญในการที่จะอยู่เป็นพงเผานาคราชแล้วหรือช่วงที่ถูกอสูรฆ่าตายเนี่ย แล้ว ได้มีบุญมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วต้องการต่อบุญตัวเองเพื่อกลับไปสู่ภพภูมิของนาคราชหรือมาเพื่อที่จะมาเรียนรู้ เรียนรู้กรรมเรียนรู้ชีวิตมนุษย์ แล้วก็จะกลับลงไปภพภูมิของตัวเองคือภพภูมินาคราชนะ ดังนั้นคุณเนี่ยมักจะมีพญานาคราชที่คุ้มครองและบริวารนาคราชที่คุ้มครองคุณตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะคุณมักจะมีนิมิตมักจะฝันมักจะเจอเจองูสารพัดงูรูปแบบนะคะแล้วแต่ว่าคุณอยู่พงเผ่าไหนคุณน่าจะเจอเจอแต่เขาไม่ทำอันตรายคุณนะ มันเหมือนกับมาให้คุณเห็นมาปกป้องคุณมาดูแลคุณหรือมาบอกกล่าวคุณมาเตือนคุณ ก็ได้ได้หมดนะคะ ซึ่งคุณน่ะจะรู้เองได้เมื่อคุณสัมพันธ์กับเขายังไงคุณก็จะนิมิตเห็นได้ละค่ะอืมชีวิตนะการเงินเนี่ยคุณ บางคนอาจจะต้อง ดิ้นรนหาเงินเนาะดิ้นรนหาเงินเพื่อคนในครอบครัวเดินทางหาเงินตลอดเวลา การเงินก็มีหน้าที่หมุนมาหมุนไปแต่ก็หมุนได้ตลอดนะส่วนใหญ่นาคราชจะผิวพรรณสวยหน้าตาผ่องใส เอ่อชอบแต่งตัวชอบศัลยกรรม ชอบอะไรสวยๆงามๆนะคะอืม ส่วนครุฑนี้ <laughs> ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ อ่าลุยๆส่วนนาคเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ความรักก็อย่างที่บอกนะคู่รักเยอะเยอะมาก รักไปไปมามา รักแบบ มีกี่รักดีล่ะส่วนใหญ่อ่ะอ่าลงมาทีเนี่ยสนมลงมากันเป็นแถบแถบ <laughs> สนมสิบยี่สิบ ลงมาหมด ทีนี้เวลาเจอคู่ทีเป็นยังไงคะ สี่ซ้อนห้าซ้อนเจ็ดซ้อนแปดซ้อนวุ่นวายไปหมดเลยเนี่ยคือความรักของคุณนะมักจะเป็นแบบนี้ อืม อ่าต่อนะ ใครที่เป็นพญานาคีพญานาคาอารมณ์เขาจะยิ่งเด่นกว่า <laughs> เด่นกว่านาคราชทั่วไปนะ อารมณ์ร้อนมุทะลุ หยิ่งหยิ่งในศักดิ์ศรีตัวเองมากคือใครอย่ามา ใครอย่ามาอะไรนะ อะไรดีล่ะดูถูกหรืออย่ามาแบบ เขาเรียกว่าไงอะมาลองของอะค่ะ เออมักจะเป็นแบบนี้เขาจะมีอำนาจบางอย่างในตัวนะซึ่งเขาจะรู้เองนะคะ อืมอ่าต่อสิ เก้าเหรียญเออ ความรักอ้อเอ็นดูนะครับเก้าดาบ อ่าอัศวินไม้ อัศวินขี่ม้า อัศวินไม้สามไม้ชีวิตก็เป็นคนท่องโลกกว้างคนหนึ่งนะคะ เอ่อไปเรื่อยๆแสวงหาความรู้ไปเรื่อยๆไปถิ่นนั้นทีแล้วก็ไปถิ่นโน้นทีแล้วก็ย้ายไปตรงโน้นทีนะย้ายมันไปเรื่อยๆนะคะ การงานก็มักจะได้ดิบได้ดีที่ต่างถิ่นต่างแดนเสียมากกว่านะ The Tower ชีวิตนี้มักจะเจอเจอภัยพิบัติแบบไม่คาดคิด เขาเรียกว่ามีดาวมฤตยูอยู่กับตัว อืมพวกนาคราชนี่ส่วนใหญ่เนี่ย มักจะไปเจอเจอกับ กรรมของตัวเองเป็นส่วนใหญ่กรรมเรื่องรักเรื่องการเงินกับมักจะไปเจอเจอพวกครุฑนะคะพวกครุฑ ก็ไม่รู้เป็นอะไรกับครุฑทั้งที่นาคกับครุฑเขาก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วนะคะรักใคร่กันตั้งแต่สมัยทำสงครามอสูรด้วยกันแล้วแหละ แต่มันก็ยังมีแหละมันก็ยังมีที่จิกกัดกันนะคะเออในชีวิตมักจะเจอเจอเรื่องเราพลิกล็อก เรื่องเราไม่คาดฝันอย่างเช่นหย่าร้าง ตกงานกิจการล้มละลายน้ำท่วมไฟไหม้ แผ่นดินไหว คุณมักจะได้ไปเจอเจอเพศภัยอะไรแบบนี้เสมอเสมอนะคะ แต่ถามว่ารอดมาได้ไหมก็ รอดมาได้ค่ะยังรอดมาได้นะคะรอดมาได้เสมอ การเงินการทองทรัพย์สมบัติมีมีนะคะเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนรูปร่างสะอดสะอง เป็นคนทำงานเก่งล่ะค่ะ แต่ชีวิตมันไม่นิ่งไงชีวิตมันไปเรื่อยๆอ่ะ สิบถ้วย อืมเจ็ดถ้วย อ่า The Wheel of Fortune อ่าฮะสองดาบและสามถ้วย ชีวิตมักจะมีสังคมนะมีสังคมมีเพื่อนฝูงมีโชคลาภเนืองๆอ่ะคนนาคราชส่วนใหญ่จะมีโชคลาภถูกหวยหรือโชคลาภเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ทำธุรกิจใดๆบางทีก็มีคนอุปถัมภ์ อือฮึเป็นคนที่จะมีเซนส์มีเซนส์ในตัวเองนะคะแต่บางทีเซนส์นั้นก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อมั่นในเซนส์ตัวเองมักจะมีมีจิตสัมผัสที่ค่อนข้างจะสูงนะเป็นคนชอบเพ้อฝันด้วยแหละส่วนหนึ่ง เจ้าคิดเจ้าวางแผนเจ้าโครงการนะเป็นคนชอบพูดชอบพูดเก่งชอบฝันชอบอะไรหลายๆอย่างเป็นคนที่แสวงหาครอบครัวที่มีความสุขในชีวิต เพราะเหล่านาคราชส่วนใหญ่เขาจะอยู่กันเป็นวงตระกูลเนาะวงวงตระกูลมีข้าทาสบริวารมีของสวยของงาม วางบาดาลนะคุณว่าสวยปะ สวยดังนั้นส่วนใหญ่เขาก็จะมักจะปรารถนาครอบครัวความรักการเงินความมั่งคั่งความสวยงาม แต่โดยทั่วไปที่ลงมาเกิดเนี่ยมักจะลงมาเพื่อล้างกรรมปะ เพื่อชดใช้กรรมเพื่อสร้างสมบุญดังนั้นการที่คุณจะได้สิ่งเหล่านี้มันก็เลยค่อนข้างจะเป็นวิบากกรรมของคุณเยอะอยู่นะคะกว่าจะสุขสมหวังในความรักได้อ้อไอ ต้องแบบว่าขอองค์ขอเจ้าเป็นสิบสิบปีเนี่ยโดยเฉพาะนาคราชถ้าคุณอยากไปขอคู่ก็ไปขอนาคราชของคุณนะคะ เผื่อเขาจะให้นะคะสิบปีอาจจะมีให้ก็ได้เป็นคนทำงานเก่งมีความรับผิดชอบสูงนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนๆก็ตามเป็นหัวหน้าคนได้ดี เป็นคนที่มีอสังหาริมทรัพย์ที่มั่นคงจริงๆนะเป็นคนที่มีอสังหาริมทรัพย์มีโชคลาภบ่อยๆถูกหวยบ่อยๆบางคนก็ถูกหวยแบบ อืมได้เงินเป็นหลักล้านนะคะบางคนก็ขายอสังหาริมทรัพย์ทีก็ได้เป็นหลักล้านเหมือนกันเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของที่ดินขนาดผืนใหญ่อะขนาดเยอะนะคะมีเรือมีไร่นาสวนอ่าค่อนข้างจะเยอะนะคะค่อนข้างจะเยอะ The World ชีวิตค่อนข้างจะในท้ายที่สุดอยู่อย่างมีความสุขนะชีวิตคือมีพร้อมทุกด้านนะคะแต่ในความรักความสัมพันธ์นะมันยากยากเนาะเขาบอกว่ามีเงินล้านหนึ่ง มีคฤหาสน์หลังหนึ่งยังง่ายกว่าหาคู่แท้หนึ่งคนสำหรับชาวนาคราชนะคะ คือกว่าจะได้คู่ twin flame มาคุณมีคู่ twin flame ไหมมีนะแต่กว่าจะได้คู่ twin flame มาคือฟันฝ่ามรสุมเจ็บปวดรวดร้าวโอ้ยสารพัดอย่างนะคะกว่าจะได้ครองคู่ได้นะเกิดมาเพื่อตามหาคู่รัก เกิดมาเพื่อตามหาคู่รักและความมั่นคง คุณก็ไปดูตัวคุณเองนะว่าใช่แบบนี้ไหมอ่ะอืม อ่าฮะ ห้าไม้เท้ามักจะเจอคนอิจฉาริษยาใส่ร้ายใส่ความเจอคนไม่ประสงค์ดีกับคุณเพราะว่าคุณโดดเด่นไงบางทีคุณเฉิดฉายคุณโดดเด่นคุณดูสวยเป็นคนหน้าไม่แก่กว่าวัยเพราะว่านาคราชเขาจะอิ่มน้ำนะ <laughs> อิ่มน้ำ หนึ่งเหรียญเห็นป่ะคุณเป็นคนที่มีโชคโคตรจะโชคมีการเงินนะดีดีอ่ะ <laughs> เอ่อ The Death ด้วยก็มา แต่ในที่สุดเขาบอกว่าเหมือนกันในชาติภพนี้เนี่ยคุณน่ะจะจะผ่านพ้นในวิบากกรรมด้วยความเพียรพยายามของคุณได้นะคะ กับด้วยความที่นาคราชของคุณเขาคอยดูแลคุณอยู่นะในความรักในความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะต้อง เป็นม่ายมาก่อน ร้างมาก่อน อย่าร้างมาก่อน หรือต้องเจ็บปวดทุกข์ระทมในความรักมาก่อนนะ ความรักจึงจะสุขสมหวังได้นะคะ จะต้องเหน็ดเหนื่อยแล้วก็อาจจะต้องเป็นผู้แบกรับภาระของครอบครัว ภาระ เป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ แล้วคุณที่สุดแล้วคุณถึงจะ บรรลุบรรลุ บรรลุในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณต้องการแบบว่าล้างกรรมทั้งหมด บรรลุธรรมเพื่อได้กลับไปสู่นาคราชเหมือนเดิมคุณก็ได้ประสบความสำเร็จสมหวังนะ ประสบความสำเร็จสมหวัง การเงินการทองนี่ไม่ต้องห่วงนะคะ โอ้โห คนที่ได้รางวัลใหญ่ๆนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล่านาคราชทั้งนั้นแหละค่ะ เหล่าภพภูมิของมหาเทพเนี่ย <laughs> บาทหนึ่งก็ยังไม่ได้แบบแม่หมอ เหล่านาคราชเขาก็มีมีสมบัติมั่งคั่งของเขาอยู่แล้วนะคะ อืม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล่าครุฑเอ่อเหล่าครุฑเหล่านาคราชนะที่มักจะถูกหวยรวยทรัพย์ เอ่อได้เงินได้ทองมาดูดิโคตรเยอะเลยมีแต่เงินเงินเงิน นะเดี๋ยวต้องไปผูกมิตรกับกับนาคราชเยอะๆหน่อย <laughs> เกี่ยวอะไรกันเนี่ยความรักของคุณถามว่าที่สุดแล้วนะคุณจะสุขสมหวังในความรักไหมเพราะว่าการเงินการทองนะคุณได้เมื่อคุณฟันฝ่าวิบากกรรมแล้วคุณได้มา เดี๋ยวดูให้สักนิดนึงนะความรักสมหวังหรือเปล่าเนาะ อีกสักห้าใบนะ แรง <laughs> ห้าดาบ งานมั่นคงเงินมั่นคง หนึ่งไม้เท้า Queen of Swords นะคะ แปดดาบ เออความรักยากๆนะเขาบอกว่ารักของคุณน่ะคุณมีคู่แท้ที่เป็นนาคราชอยู่แล้วล่ะค่ะก็อย่าไปแสวงหาความรักมันมากถ้าเกิดมาพร้อมกับเหล่าสนมตามมามากมายก็เคลียร์คู่รักของคุณให้จบกันเองนะคะจะได้ไม่เป็นวิบากกรรมต่อกันนะถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นมเหสีเอกมาเกิดแล้วก็เขามีเหล่าบริวารสนมเยอะแยะเลยคุณจะตัดกรรมกับเขาก็ได้นะภพมนุษย์นี่ตัดได้คุณตัดในภพของนาคราชไม่ได้แต่คุณตัดในภพของคนได้เมื่อกลับเข้าสู่นาคราชก็คนละคนละอย่างกันละค่ะคนละส่วนกันได้นะอ่าอยู่ที่คุณเลือกตัดสินใจเองนะคะความรักไม่ได้ปลื้มนะคะไม่ได้ปลื้มการเงินนี่โคตรปลื้มเลยนะโอเคค่ะก็อ่ะคร่าวๆเนาะสำหรับเรื่องของตาทิพย์อ่ะก็ตามนี้นะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ